วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวรองเท้าที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจมากในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือ Nike Air Jordan วัน High Taxi หรือว่าจะเป็น Yellow Toe ใดๆก็ตามที่หลายๆคนเรียก วัสดุก็โคตรดี แต่ทำไมราคา resale จะเท่าราคาป้าย เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ let's go เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิวผมจาก channel Field on Feet channel พาเพื่อนไป on feet ในสถานที่ต่างๆนะครับสุดเฟี้ยวนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว Nike Air Jordan วัน High เว็บ Nike เนี่ยเรียกว่าสีแท็กซี่ใน StockX เนี่ยเรียกว่า Yellow Toe จะเรียกว่าแท็กซี่ก็ได้หรือว่า Yellow Toe ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะเรียก แต่ถ้าคุณพูดถึง Yellow Toe หรือว่าพูดถึงแท็กซี่ก็ต้องนึกถึงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว High นะครับผมส่วนตัว Mid กับตัว Low เนี่ยจะมีมาเหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่า color block หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว High เนี่ยดูเข้าทางสุดแล้ว ตัว Mid ตัว Low เนี่ยผมรู้สึกว่ามันโฉดฉาดจนเกินไปอะนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบส่วนตัวของเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบ Mid กับ Low ก็ไปสามารถซื้อได้ Air Jordan วัน High Taxi ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในวันที่ สิบสาม เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกใหม่สดๆ ร้อนๆ จาก Nike เลยนะครับผม ซึ่งจากที่ผมดูใน resale ต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัว restock นะเป็นตัว Color Block สีใหม่ แต่ผมรู้สึกว่าทำไมสีมันดูคุ้นๆ เหมือนว่าเคยเห็นเขาขายแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามา restock หรือว่าเอามาทำใหม่ในเฉดสีเหลืองที่แตกต่างจากเหลืองธรรมดา ถ้าเพื่อนๆรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยที่อยากมาแบ่งปันแชร์เนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับ ช่วงนี้ผมจะกลับมาตอบแล้ว ผมรู้ว่าตอนนี้ผมหายไปหลายเดือนมาก ช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปถี่ขึ้นทุกๆวันอาทิตย์นะครับผมฝากติดตามไว้ได้เลย ตัวนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆ ผมดูใน StockX เขาขึ้นว่า สาม วันเนี่ยขายได้ แปดร้อย คู่ ซึ่งมันเยอะมากๆ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยมีคนให้ความสนใจมันเยอะมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ resale มันราคาถูกจะเท่าราคาป้ายแล้ว แล้ววัสดุตัวนี้เนี่ยมันโคตรดีเลยครับ ดีมากๆ พรีเมียมสุดๆ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ let's go โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันถึงที่ตัวกล่องกันเลยนะครับผม ตัวกล่องตัวนี้ผมเสียใจมาก Nike ส่งมาให้ผมแย่มากๆ ตัวกล่อง เละเลยครับ เละมาตั้งแต่มาเลย ฝาขาดกล่องบุบเนี่ยคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ resale เราถูกลง เพราะสภาพกล่องที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งไม่ใช่ความผิดเราเลยนะ Nike ส่งมาเป็นอย่างนี้เลยครับ ตั้งแต่กล่องตัวพัสดุเลยเป็นอย่างนี้เลยมันยับมากแสดงว่าเขาเผลอไปโยนหรือว่าทำอะไรตกแน่นอน แน่นอนครับ ตัวกล่องเป็นตัวกล่องแบบทรง Air Jordan วันปกติเลย เป็นตัวกล่องแบบฝาแยกกับตัวกล่องได้ แต่ความแตกต่างของกล่องนี้กับกล่อง Air Jordan วันธรรมดา ถ้ากล่อง Air Jordan วัน High ปกตินะ จะเป็นกล่อง Air Jordan สีดำฟอนต์ Nike ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล่องสีเหลือง เหลืองแบบเหลืองไปทางโทนเข้มนะ ไม่ได้โทนโฉดฉาดนะครับผมส่วนตัวฝาเนี่ยจะได้เป็นโลโก้ Nike ฟอนต์สีดำข้างในก็มีแต่ตัวรองเท้าปกติเลยครับ กระดาษก็ขอไม่รีวิวนะ มันไม่มีอะไรเลยเป็นกระดาษปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรองเท้ากันเลยครับ ตัวรองเท้านะครับผม detail ทั้งสองข้างเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น insole midsole หรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นผมขอหยิบมาแค่หนึ่งข้างเท่านั้นนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าง ซ้ายนะครับผมตัวนี้เป็นข้างซ้ายเนาะมา detail ครับผมเริ่มที่ toe box toe box เราจะได้เป็น toe box สีเหลืองแท็กซี่แล้วก็จะมีรูระบายอากาศนะครับผมตามสไตล์ของ Air Jordan วันปกติเลย หน้า toe box เนี่ยจะเป็นสีดำซึ่งวัสดุทั้งหมดนะครับผมยกเว้นลิ้นรองเท้าเนาะตัวนี้นะวัสดุทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนังทั้งหมดเลย ซึ่งหนังเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับมีความนุ่มมีความพรีเมียมมากๆนะครับเนี่ยตรง toe box เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามันมีความนุ่มมีความพรีเมียมชัดเจน มาถึง lace guard ครับ lace guard จะได้เป็นหนังสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีเชือกแถมนะครับผมตัวนี้ได้มาแค่เชือกสีดำธรรมดาเลยเป็นเชือกแบนเชือกไนลอนปกติสีดำเลย swoosh รายได้เป็น swoosh สีดำเนาะเป็นหนัง tumble leather เลยสวยๆนะครับผมใต้ swoosh ก็จะเป็นสี sail ครับอ่ะตามที่ Nike บอกนะครับผมใต้ swoosh ตรงนี้เนี่ยแล้วก็ทั้งหมดในนี้ที่คุณดูเหมือนว่ามันเป็นสีขาวเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สีขาวนะครับผมมันจะเป็นสี sail ก็คือสีออกแบบครีมครีมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นสีขาวออกหม่นๆไปทาง sail ซึ่งตัวกล่องหรือว่า color block ที่ทาง Nike บอกมาเนี่ยก็จะเป็นสี sail นะครับไม่ใช่สีขาวนะครับรวมถึง midsole ด้วยนะครับ midsole ก็เป็นสี sail เช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยวัสดุสีอะไรได้ที่เย็บจะเป็นสีนั้นตามวัสดุเลย มาถึง heel counter ครับ heel counter เราจะได้เป็น heel counter สีเหลืองเป็น tumble leather นะเนี่ยดูดิมีความพรีเมียมมากๆอ่ะยาวนะครับผมจนมาถึงคอรองเท้าที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ก็เป็น tumble leather เช่นกัน wing logo เป็น wing logo ปั๊มครับปั๊มยางนะไม่ใช่ปักนะครับผมเป็นปั๊มสีดำมาถึงลิ้นครับลิ้นเนี่ยเราจะได้เป็นลิ้นไนลอนนะครับผมป้ายเนี่ยจะเป็นป้าย Nike Air ปกติป้ายสี sail ฟอนต์ข้างหน้าเนี่ยเป็นฟอนต์สีเหลืองแท็กซี่นะครับผมตัวลิ้นเนี่ยก็บุฟองน้ำมาเหมือนกันทำให้ระบายอากาศได้ดี Tumble Leather เนี่ยถ้าใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยมันมีข้อเสียนะครับผมคือเมื่อ Tumble Leather เนี่ยมาอยู่ในส่วนที่เราเดินแล้วมันยับมากที่สุดอย่างเช่นตรง toe box นะครับผมเวลาเราเดินเนี่ยการลงเท้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรง toe box ตรงนี้เนี่ยจะเกิดรอยยับได้ง่ายมากๆ ยิ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหนังที่ยับอยู่แล้วเนี่ยมันเกิดได้ง่ายกว่าหนังธรรมดาแน่นอนครับอันนี้มั่นใจเดินแบบวันหนึ่งวันสองวันก็อาจจะมีรอยหนังตรงนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติเอาโซเนี่ยเป็นเอาโซสีเหลืองแท็กซี่โอเคมาถึงตัว insole insole ตัวนี้เนี่ยถอดได้นะครับผม insole นะผมเราจะได้เป็น insole สีเหลืองเนาะเป็น insole ผ้านะครับผมซึ่งผ้าแบบนี้อารมณ์แบบกำมะหยี่อ่ะมันดักจับฝุ่นได้ง่ายมากๆเนี่ยดูดิผมเอาออกมานิดเดียวเนี่ยเห็นปะมีฝุ่นแบบจุดๆๆอย่างนี้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าเวลาคุณใส่รองเท้าแล้วคุณไปเดินในพื้นบ้านที่มันมีฝุ่นสกปรกเล็กๆน้อยๆเนี่ยพอใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะสะสมใน insole ตรงนี้แน่นอน และ insole ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นรอยเท้าคุณดำๆได้นะครับมีการสกรีนครับเป็นสกรีนสีดำนะปกติเขียนว่า Nike Air ปกติตามสไตล์ของ Nike เลยนะครับผมสกรีนแบบนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าใส่สักพักนึงเนี่ยจะมีอาการสกรีนหลุดอย่างแน่นอน ผมใส่ Dunk การสกรีนเนี่ยเป็นแบบนี้เลยของผมเนี่ยใส่ประมาณเดือนหนึ่งถึงจะมีอาการสกรีนหลุดแต่อันนี้ก็อยู่ที่การลงเท้าของเพื่อนการใช้งานของเพื่อนว่าใส่บ่อยแค่ไหนรองเท้าหนักแค่ไหนรองเท้าตรงส้นหรือเปล่าถ้ารองเท้าตรงส้นบ่อยๆตรงสกรีนตรงนี้ก็จะหลุดได้ง่ายขึ้นนะครับผมอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเนาะอันนี้ผมก็ไม่สามารถพูดได้นะว่ามันจะหลุดในเวลาเท่าไหร่หรือว่าวันไหนอะไรเงี้ยไม่สามารถพูดได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Nike Air Jordan วัน High Taxi นะครับผมสีแท็กซี่ตัวนี้นะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจในตัว Air Jordan วันตัวนี้มากๆเพราะ หนึ่ง ราคา resale ที่ถูกจะเท่าราคาป้ายแล้ว resale เนี่ยจะประมาณ หกพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดพัน นิดๆเนี่ยประมาณเนี้ยซึ่งราคาป้ายตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาท ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ใส่ง่ายอ่ะมันสามารถเป็น everyday look ได้นะ เพราะมีสีดำสี sail ที่คล้ายๆสีขาวเนี่ยแล้วก็มีสีเหลืองเนี่ยที่มาปะปนด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเบื่อการใส่แพนด้าอยากเปลี่ยนอยากมีสีสันให้กับรองเท้ามากขึ้นเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ตอบโจทย์และเป็น Air Jordan ที่ราคาเอื้อมถึง เดี๋ยวนี้ Air Jordan ราคาเอื้อมถึงเยอะมากนะ มี Heritage ตัวนั้นเนี่ยสามารถ custom เป็นตัว Travis Scott Fragment แต่เป็น Chicago ได้ ตัวนั้นก็สวยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยครับ เพราะว่ามันเป็นโทนสีที่แบบ color block แบบง่ายๆอ่ะ อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ราคา resale drop จะถึง retail แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามันอาจจะเกิดที่ demand กับ supply มันเท่ากันแล้วอ่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความ limited มาก แต่มันยังคงเป็นรองเท้าที่ต้องแย่งกันกดอยู่ แต่อยู่ในระดับที่ง่าย ถ้ายากของผมนะก็พวก reverse mocha เลย อันนั้นคือยาก กดยากมากนะครับ แต่ตัวนี้ก็กดง่ายกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะทำสินค้าที่เยอะด้วย ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ มันดีนะ เราสามารถเอื้อมซื้อ Air Jordan วัน ในราคา หกพัน กว่าบาทได้นี่คือเทพแล้วนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อน Air Jordan วัน นี่เป็นหมื่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นหมื่นเลยอะแล้วมันก็ตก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 มาเรื่อยๆ พอตอนนี้เนี่ย Dunk มันขึ้น แต่ Dunk ผมก็เห็นแล้วมัน restock ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างแพนด้าอย่างเงี้ยมันก็ restock มาเรื่อยๆ ผมก็เชื่อว่าพอปริมาณของอ่ะมันพอความต้องการของคนอ่ะยังไง resale ก็อาจจะไม่มีแล้วนะครับผมแต่มันจะมีบางคู่ที่ยังมี resale อยู่ และบางคู่อย่างอันนี้เนี่ยที่ resale แพงกว่าแบบ ห้าหกร้อย ที่หลายๆคนแบบเออเอื้อมถึงสามารถไปซื้อได้ ซึ่งสำหรับผมมันเป็นข้อดีนะ เราสามารถเอื้อมถึงรองเท้าในราคาที่ถูกลงมากๆอ่ะจาก resale เมื่อก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าตัวนี้เนี่ยทำไม resale มันถึงถูก สามารถมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับผม sizing นะครับ sizing ตัวนี้เนี่ยผมให้ว่า true size ละกันนะครับผมสำหรับ Air Jordan เนาะปกติผมใส่ Air Jordan ตัว mid นะครับผมเป็น สิบ ยู เอส แต่ตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยใส่เลยแล้ววันนี้จะไม่มีการ on feet นะครับผมใส่ผมใส่ สิบ ยู เอส แต่เป็น Air Jordan วัน mid รู้สึกว่าหน้าเท้าตรงนี้เนี่ยตรงปลายเท้าตรงนี้เนี่ยมันมีพื้นที่เหลือเยอะก็เลยคิดว่า true size น่าจะโอเคกว่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะจะ true size หรือจะบวก ศูนย์จุดห้า ผมรู้สึกว่ามันไม่แย่ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Nike Air Jordan วัน High Taxi พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Phil on Feet ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวถี่ขึ้นแล้ว ลองติดตามก็ได้ในทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยทุกๆเย็นวันอาทิตย์ผมจะมีคลิปมาให้ดูนะครับผมถ้ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจหรือเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเช่นกันครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะทยอยกลับมาตอบคอมเมนต์แล้วแล้วขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่องผมถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและทุกๆคนนะครับผมที่คอย support ผมมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ จากที่ผมทำประมาณ สาม ปีแล้วก็เดี๋ยวผมกลับมาทำดีกว่า มี plan และในหัวแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำนะครับฝากติดตามมาได้เลยใครไม่ได้กด Subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.